สวัสดีครับผมเอกเชิดพงศ์ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือเสียงคนเก่งพูดต่างคนเก่งต้องพูดไม่เหมือนใครแต่ได้ใจและทุกสิ่งที่ต้องการครับพอดแคสต์นี้เป็น EP ที่14ในบทที่14นะครับชื่อบทว่าตั้งใจฟังคืออีกหนึ่งวาทศิลป์ เรามีสองหูหนึ่งปากก็เพื่อให้พูดน้อยฟังคำพูดคนอื่นให้มากซีโนแห่งเอเลียเป็นผู้กล่าว หัวข้อแรกได้เขียนเอาไว้ว่าเคล็ดลับชนะใจประธานาธิบดี ประธานาธิบดีรูสเวลต์ได้รับการยกย่องว่าเป็นประธานาธิบดีนักพูดที่เก่งกาจติดอันดับประวัติศาสตร์ ว่ากันว่าท่านเตรียมตัวหาหัวข้อการสนทนาศึกษาว่าคนที่เข้าพบสนใจเรื่องไหนมาก่อนเลยทีเดียวครับ ครั้งหนึ่งมีผู้มาขอเข้าพบท่านเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาของกองทัพเรือ ประธานาธิบดีรูสเวลต์เคยเป็นผู้ช่วยเลขานุการกองทัพเรือมาก่อนทันทีที่แขกเข้ามาพบท่านจึงเป็นฝ่ายพูดเรื่องเกี่ยวกับกองทัพเรือก่อนด้วยความรู้ที่ลึกซึ้งกินเวลาพูดไปประมาณ1ชั่วโมง ผู้ที่เข้ามาขอคำปรึกษาก็ตั้งใจฟังแล้วก็มีการยิ้มแย้มตอบรับพูดตอบเป็นระยะระยะอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านเป็นแบบนี้เองเหรอครับแล้วอย่างไรต่อครับ เมื่อท่านประธานาธิบดีพูดจบเขาก็เอ่ยลา ขอบคุณมากนะครับท่านตัวผมเองก็พอจะทราบว่าท่านสนใจงานเกี่ยวกับกองทัพเรือแต่นึกไม่ถึงว่าท่านหาทางออกของปัญหาที่เยี่ยมยอดขนาดนี้ให้แล้วผมขอเป็นตัวแทนกองทัพเรือกล่าวขอบคุณท่านนะครับ แขกมีสีหน้าพอใจและขอตัวกลับท่านประธานาธิบดีก็ปรารภกับเลขาว่า คนเมื่อกี้เป็นนักพูดที่เยี่ยมมากเมื่อเลขาได้ฟังท่านประธานาธิบดีชื่นชมแบบนี้ก็ได้แต่ตอบกลับแบบงงๆว่าแต่เขาแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับท่าน แขกในวันนั้นของท่านประธานาธิบดีเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม เรื่องที่กล่าวมาสอนใจเราได้ดีมาก เมื่อสนทนาเราควรตั้งใจฟังอย่างสนอกสนใจเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังพูดอยู่ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรู้สึกเป็นมิตรกับคนที่ใส่ใจฟังคำพูดของตนอีกทั้งคนที่รู้จักฟังคนอื่นพูดอย่างตั้งใจยังพัฒนาความสามารถของตัวเองได้ดีกว่าใครอีกด้วย หัวข้อต่อไปคนฟังเก่งสร้างผลงานดี นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนโรเบิร์ตคอนกลินวิทยากรชื่อดังของอเมริกาไปเป็นวิทยากรรับเชิญให้บริษัทแห่งหนึ่ง ผู้เข้าอบรมเป็นเซลแมนประมาณ150คน หลังจากอบรมเสร็จคอนกลินถามประธานบริษัทนั้นว่า ให้ผมทายไหมครับ ว่าเซลแมนที่เข้าอบรมในวันนี้คนไหนเก่งที่สุด ท่านประธานตกใจ กับข้อเสนอของคอนกลิน ก่อนจะเอออด้วยท่าทางเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ว่าแล้วคอนกลินก็ชี้ไปที่เซลแมน3คนจาก150คน ผมอึ้งไปเลย คุณรู้ได้อย่างไรครับ พวกเขาเป็นยอดนักขาย1ใน5อันดับของเราจริงๆครับ ทั้งประธานบริษัททั้งผู้บริหารคนอื่นๆต่างตกตะลึง พวกเขาทึ่งมากว่าคอนกลินรู้ตัวเซลแมนคนเก่งๆได้อย่างไร ทั้งที่เพิ่งมาจัดฝึกอบรมครั้งแรก เคล็ดลับของคอนกลินธรรมดามากครับ เขาแค่เลือกจากคนที่ตั้งใจฟังคำบรรยายของเขาในวันนั้นมากที่สุดเท่านั้นเอง คนเก่งคือคนที่ให้ค่าคำพูดของคนอื่นเท่ากับคำพูดของตัวเองครับ ก็อย่างคอนกลินกล่าวว่า การตั้งใจฟังแสดงถึงความจริงใจต่ออีกฝ่าย บ่งบอกถึงความตั้งใจจริงที่อยากจะรับและเรียนรู้ข้อมูลของคนฟัง ทุกท่านครับ พูดเก่งพูดเป็นเรียกว่าวาทศิลป์ ฟังเก่งฟังเป็นเรียกการรับฟัง อยากพูดเก่งต้องอาศัยเทคนิคซับซ้อนขั้นสูง แต่การฟังคนอื่นพูดอาศัยเพียงเงี่ยหูฟังให้ดีทว่าการฟังนั้นสำคัญเท่าๆกับการพูดเลยทีเดียวนะครับ คุณตั้งใจฟังคำพูดของคนอื่นแค่ไหน แล้วคุณยอมรับคำพูดของคนอื่นมากน้อยเท่าไหร่กันครับ มันไม่เกินจริงไปหรอกครับ ถ้าหากจะกล่าวว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่คุณได้รับ คือค่าตอบแทนจากที่คุณฟังคนอื่นพูด ดังนั้นเราต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะฟังเป็น การพูดเสริมรับคำของผู้พูด รวมอยู่ในเทคนิคการฟังที่ดี การพูดเสริมในที่นี้มีทั้งการพูดทวนสิ่งสำคัญที่ผู้พูดพูดอยู่ การพูดกระตุ้นให้อีกฝ่ายพูดต่อ การพูดเสริมความเห็นของตัวเองแก่คำพูดของผู้พูด อยากเป็นนักพูดผู้เก่งกาจที่รู้จักใช้ประโยชน์จากเทคนิคการฟัง ห้ามลืมคำสอนของชีโน่ว่า มนุษย์มีสองหูหนึ่งปาก หัวข้อต่อไป 10 วิธีฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดี คนที่พูดเป็นจะรู้จักฟังและพูดโดยคำนึงถึงบริบทของอีกฝ่ายเช่นกัน การฟังโดยคำนึงถึงบริบทอีกฝ่ายจะทำให้เราฟังเก่ง แผนกของเรา หัวหน้าของเรา สมัยเด็กๆของฉัน หลายคนเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ตัวเองรู้ ผูกขาดการพูดให้ตัวเองด้วยหัวข้อที่ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นพูด หรือชอบพูดแทรกคนอื่นนั้นไม่ใช่นักพูดที่ดี แต่จัดเป็นพวกช่างจ้อ พร่ำโดยไม่ยอมให้คนอื่นพูด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้พูดหรือฝ่ายผู้ฟัง หลักการพื้นฐานคือต้องยืนอยู่บนบริบทของอีกฝ่าย อย่างไรก็ดี ควรจดจำ10 ประเด็นเพื่อการเป็นผู้ฟังที่ดีต่อไปนี้ด้วยนะครับ 1. ฟังอย่างตั้งใจ ผู้พูดกำลังพยายามพูด ถ้าเราพูดแทรกอย่างแล้งน้ำใจ ไม่เพียงจะไม่เข้าใจเรื่องราวของอีกฝ่าย เรายังไม่รู้ถึงเจตนาของผู้พูดอีกด้วย 2. อดทนปิดปากให้สนิท แม้จะอยากพูดระหว่างฟังคนอื่นอยู่ก็ตาม ระหว่างฟังบางครั้งเราก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายกับผู้พูด ถ้าไม่นึกอยากพูดเสริม อยากเล่าเรื่องของตนเองบ้าง แต่ต้องพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ไปพูดแทรก คำถามใดๆที่อยากถาม ต้องถามเมื่อผู้พูดพูดจบแล้ว คนที่พูดเรื่องของตนเองแทรกขณะคนอื่นพูดอยู่ ถือเป็นผู้ฟังที่ยอดแย่ เพราะการพูดแทรกทำให้การเล่าเสียอรรถรสจนผู้พูดไม่อยากพูดต่อ 3. พูดเสริมเมื่อเห็นด้วย เวลาที่เรารู้สึกคล้อยตามเรื่องของผู้พูด หรือถึงจะไม่ถึงกับคล้อยตาม แต่เข้าใจสิ่งที่ผู้พูดต้องการจะสื่อ เราควรพูดเอออเสริมเข้าไปด้วย การทำแบบนี้จะแสดงถึงความตั้งใจฟังเรื่องราวของอีกฝ่าย 4. พูดตอบรับเป็นระยะระยะ แสดงความประทับใจตามสมควร เช่น อ๋อ เป็นอย่างนี้เองเหรอครับ โอ้โห ผมอึ้งไปเลยครับ ดีจังเลยครับ แบบนี้ผมเห็นด้วยนะครับ หรือมีคำอุทานเช่น ว้าว โอ้โห เป็นต้น ผู้พูดจะรู้สึกได้ว่าเราประทับใจในสิ่งที่เขากำลังเล่าอยู่ และจะพยายามเล่าต่อ 5. ไม่ชักสีหน้าแม้จะได้ยินคำไม่น่าฟัง แม้ผู้ฟังจะรู้สึกว่าเรื่องของผู้พูดไม่น่าอภิรมย์หรือรู้สึกไม่เห็นด้วย ก็ไม่ควรชักสีหน้าไม่พอใจ จริงอยู่ การวางหน้านิ่งเฉยนั้นไม่สมควร แต่การขมวดคิ้วย่นหน้าทำหน้าไม่สบอารมณ์ ยิ่งเป็นเหตุให้ผู้พูดหยุดพูด 6. ระมัดระวังอริยบท หลายคนเผลอหลับตาฟังโดยไม่ตั้งใจ ท่าทีเมินหน้าหนี หรือชำเลืองมองด้วยหางตา ก็เป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสม การสับประงกในที่ประชุมก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำ ไม่เพียงแสดงออกว่าเราไม่ใส่ใจผู้พูดแล้ว ยังทำให้คิดไปได้ว่าเรากำลังดูถูกผู้พูด ไม่ให้เกียรติผู้พูดด้วย ระหว่างฟังควรมองผู้พูดและวางอริยบทให้เหมาะสม 7. พูดเสริมบ้างเพื่อช่วยให้ผู้พูดพูดต่อได้ลื่นไหล ขณะพูดบางช่วงผู้พูดอาจนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร หรือพูดต่อไม่ออกจนทำให้การพูดขาดตอน ผู้ฟังที่ดีควรช่วยยืดการสนทนาให้ผู้พูดพูดได้คล่องและต่อเนื่องขึ้น เช่น อาจพูดเสริมว่า จริงเหรอครับ ท่าทางจะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นแบบนี้ตลอดใช่ไหมครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น 8. ช่วยให้ผู้พูดพูดเนื้อหาหลักได้สำเร็จ หากผู้พูดพูดผิดประเด็นไป หรือทำท่าจะหยุดพูด ควรถามเช่น ถ้างั้นแบบนี้ดีไหมครับ ถ้าผมฟังไม่ผิด คุณจะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ ช่วยให้บทสนทนากลับเข้าสู่เนื้อหาเดิมได้ 9. ถามตอนสมควรถาม คำถามหลักๆ ควรถามเมื่อผู้พูดพูดจบ คำถามยิบย่อยอาจจะถามบ้างอย่างถูกจังหวะ เพื่อให้บทสนทนาไหลลื่น 10. ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ การสื่อสารระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง คือการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน การตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ คือการฟังที่มีประสิทธิภาพ การฟังเรื่องราวของผู้อื่น เป็นโจทย์ที่เราต้องทำความเข้าใจและตั้งใจฟังให้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งในบทนี้นั่นก็คือ คนที่ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นพูด หรือชอบพูดแทรกคนอื่นนั้น ไม่ใช่นักพูดที่ดี แต่จัดเป็นพวกช่างจ้อพร่ำโดยไม่ยอมให้คนอื่นพูด จบบทที่ 14 ตั้งใจฟังคืออีกหนึ่งวาทศิลป์ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะครับ แล้วพบกันในบทต่อไป เอกเชิดพงศ์สวัสดีครับ